สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS วันนี้รีวิว D-MAX นะคะ รุ่น X Series มาแต่งเบาะภายในกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวดูให้ดูหน้ารถก่อนว่าโฉมนี้เลย นะคู่หน้าเป็นแบบไหนเบาะแคปเป็นแบบไหนปูพื้นเป็นแบบไหนนะคะ นี่คันนี้แต่งดำแดงค่ะ สไตล์ VP ภาพรวมเป็นแบบนี้ เวลาใส่ออกมาคือแบบนี้จริงๆนะคะ งานของเราเนี่ยตรงปกแน่นอนไม่จกตานะคะ ลูกค้างานเข้ารูปแบบนี้ เบาะแคปแบบนี้ ปูพื้นแบบนี้นะคะ นี่คู่หน้า งานดำแดง VP อันนี้ลูกค้าเลือกแบบลายเส้นแบบขีดข้างบน2เส้นนะคะ คู่หน้าแบบสวม งานเราเนี่ยเข้ารูปกระชับตรงรุ่นแน่นอน เน้นงานเข้ารูปอย่างเดียวนะคะ แต่ได้รักษาเบาะเดิมด้วย ไม่เสียเบาะเดิมนะคะ นี่ งานเข้าขอบเข้ามุมอะไรเนี่ยอย่างดีนะคะ ได้ไนล่อนนะคะ ไม่ให้เสียชื่อแน่นอน หนังหนา1มิล นะคะ ดูเลย นี่ความหนาของหนังประกบฟองน้ำอีก แล้วก็รองผ้าทีคอร์ดอีกชั้นหนึ่งนะคะ ใช้ทนมากๆ ส่วนเบาะแคปหลังนี่ ประมาณนี้นี่คือทรงของเบาะแคปที่ใส่ในรถแคปได้นะคะ ทำออกมาเพื่อนั่งสบายใช้ทนนะคะ อยู่ยาวๆได้เลย ตัวนั่งยื่นออกมาแบบนี้ เพื่อรองรับใต้ขาเวลาเรานั่งนะคะ เพื่อให้นั่งสบาย เบาะพิง ด้านในเนี่ยมีโครงเหล็กนะคะ ยึดกับตัวรถไว้ ไม่เบรกเนี่ยไม่หลุดไม่ลื่นไม่ไหล แน่นอนเราเน้นความแข็งแรงทนทานนะคะ เสียเงินครั้งเดียวเนี่ยจบใช้ได้นานใช้ได้คุ้มนะคะ ส่วนด้านใต้เบาะแคปเนี่ยค่ะ จะมีกล่องเครื่องมือที่สามารถใส่ของไว้อะค่ะ เราก็สามารถเปิดหยิบเครื่องมือได้เนี่ยนะคะ วิธีการดึงขึ้นมาตรงๆอย่างนี้เลย ของเก็บได้อยู่ตามปกตินะคะ นี่แล้วก็ปิดกลับลงไป เดี๋ยวต่อไปจะสาธิตวิธีการนั่งของ รถรุ่นนี้นะคะ นี่ความนั่งสบาย นั่งสบายนะคะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับเบาะคู่หน้าด้วยว่าเราปรับเบาะเท่าไหร่ ถ้าปรับเบาะมาสุดเนี่ยแน่นอนว่านั่งยังไงก็นั่งไม่สบาย ทีนี้เราต้องเฉลี่ยระหว่างคนนั่งหน้ากับคนนั่งหลังด้วย เพื่อความสบายทั้งคู่นะคะ นี่แต่เราทำเบาะแคปเนี่ยรองใต้ขาเนี่ยค่ะที่ทำออกมายื่นออกมาเนี่ยที่บอกเนี่ยค่ะรองรับกับส่วนนี้ เนี่ยนะคะ ได้ดีมาก นั่งทางไกลเนี่ยหายห่วงเลยค่ะลูกค้า โอเค ขอบคุณมากค่ะช่าง แล้วก็ต่อมาปูพื้นของเรานะคะ เกรด A ทั้งหมดค่ะ ด้านบนนี่คือ หนังเนี่ยหนา1มิลนะคะ ไม่ใช้หนัง 0.6 ไม่ใช้หนัง 0.7 ต้องหนัง 1 มิลเท่านั้นนะคะ แล้วมันก็เวลาการปักงานของเราเนี่ย จะนูนๆนะคะ นูนๆขึ้นมาอย่างนี้เพื่อความนุ่มเท้าความสวยงามของภาพรวมนะคะ เราได้เนี่ยได้ไนล่อนอย่างดี ความสวยงามของเราเนี่ย เราเน้นงานสวยงามด้วย งานใช้ทนด้วย งานคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ มาหน้าร้านชอบสีไหนรอรับกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำแดงดำน้ำเงินเรียบๆอะไรเรามีหมดนะคะ มีให้หลายสไตล์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามเพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ หากสนใจยังไงลูกค้าโทรมาคุยกันก่อนได้ 0917099960 นะคะ ขอบคุณค่ะ